สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันแล้วที่ช่องแม่บีเอ็นจอยค่ะแม่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้างาน EP 371 ค่ะแม่จ๋าผ้าสลาฟอกตัวนี้ 50 นิ้วกันไปเลย ความยาว 25 คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้าค่ะแม่ ราคาเพียงแค่ตัวละ 210 บาทเท่านั้นเลย คุณแม่อยากได้สีไหน คุณแม่อยากได้สีอะไร เดี๋ยวเราไปดูเนื้อผ้ากันใกล้ๆได้เลยค่ะแม่ สีแรกนะคะ ตัวนี้แม่แจ้งกับน้องแอดมินว่าสีส้มได้เลยค่ะ คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้า ดีไซน์สวยๆงานเก๋ๆนะคะ คุณแม่จ๋ามาพร้อมกับกระดุมลายดอกไม้แล้วตัวเนี้ยซักสะบัดตากใส่ได้เลย สวยเก๋น่ารักสุดๆ ชายเสื้อจะเป็นงานแบบชายโค้งนะคะ แม่จ๋า EP นี้อย่าพลาดแม้แต่สีเดียวค่ะแม่นะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีส้มค่ะ ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีขาว ความเป็นขาวผ้าไม่บาง คุณแม่สามารถใส่เข้าวัดทำบุญได้ สวยเก๋น่ารักนะคะ แม่จ๋าสำหรับตัวสีขาวตัวนี้ คอปกของเขาจะออกแนวสไตล์งานทรงคอปกบัวค่ะแม่ ดีไซน์สวยๆแล้วก็งานเก๋ๆกันเลยนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีขาวแจ้งกันเข้ามาได้เลย ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีดำสีดำก็สวยเช่นกัน ใส่แล้วพรางหุ่น ใส่แล้วสวยใส่แล้วเลิศกันไปเลยนะคะ แม่จ๋าสำหรับสีดำตัวนี้ ทรงจะเป็นงานทรงชายโค้งคอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้านะคะ แม่จ๋าสีดำใส่แล้วสวยเก๋แลดูคลาสสิกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยสีฟ้าตัวที่น้องแก้วใส่น่ารักเหมือนกันเลยนะคะ คุณแม่จ๋าเป็นงานแขน3ส่วนด้วย สามารถใส่กันคู่กับงานกางเกงตัวไหนก็ได้ค่ะแม่สำหรับงานรุ่นนี้ EP 371 ราคาเพียงแค่ตัวละ 210 บาทเท่านั้นเลยแม่ เบอร์โทรศัพท์ Line แอดช่องทางการสั่งซื้ออยู่ข้างใต้แล้ว อยากได้ตัวไหนอยากได้สีอะไร เพียงแค่แม่แม่แจ้ง EP ค่ะ ที่ถูกต้อง แล้วก็ตามด้วยสีที่ถูกต้องด้วยค่ะคุณแม่ คุณแม่ก็จะได้สินค้าตรงปก สินค้าสวยๆ แล้วก็งานเก๋ๆนะคะ คุณแม่จ๋า ไว้มาเจอกับน้องแก้วใหม่ EP หน้าฝากกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ช่องแม่บี Enjoy ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ